ต่อศูนย์ครับ เอาเจ้านิกเสิร์ฟมาครับเจ้าบอลยังอยู่ยกขึ้นไป นี่ครับเจ้าบอลที่สองต่อศูนย์ครับเสิร์ฟมาครับเจ้าบอลยังอยู่ครับยกขึ้นไป เต็มรอบนี่ครับเจ้าสองต่อศูนย์ครับ เสิร์ฟตัดยอดครับเจ้าบอลยังอยู่ครับยกขึ้นไปเจ้าบอล โอ้ ศูนย์ครับเสิร์ฟตัดยอดหน้าขวาครับยังอยู่เจ้าบอลยกขึ้นไปต้องเตะนะครับเจ้าบอลครับเนี่ยครับเอาเจ้านิกออกลูกเสิร์ฟดียังอยู่ครับบอลน้อยยกขึ้นไป นี่ครับต้องเตะอยู่ที่สี่ต่อหนึ่งครับเสิร์ฟมาครับบอลน้อยเปิดยกขึ้นไปต้องเตะครับเจ้าบอลนี่ สี่ต่อสองครับบอลน้อยเปิดซ้ายยกขึ้นมาหนึ่งสองกระทืบ โอ้สองครับนี่บางมดเสิร์ฟมาครับบอลน้อยเปิดหัวยกขึ้นไป ต้องขึ้นเตะนี่ตัดยอดหน้าขวาครับบอลน้อยหนึ่งสอง อือหือด้วยนะครับ ลาดกระบังชัดเจนเอาเจ้าบอลยังอยู่หนึ่งสองสามนี่ครับมดเสิร์ฟหน้าขวาบอลน้อยหนึ่ง สองขึ้นมานี่ครับ เอาบอลน้อยหนึ่งน้อยสองครับบอลน้อยโอ้โหนี่ครับหกต่อสี่บอลน้อยหนึ่งบอลน้อยสองบอลน้อยเอ้า เสิร์ฟมาครับเจ้าบอลหนึ่งสองเข้าไปหน้าเนตบอลน้อยเตะโอ้โหต่อสี่ครับเสิร์ฟตัดยอดหน้าซ้ายครับหนึ่งบอลสองสาม นิกเสิร์ฟหน้าซ้ายยังอยู่ครับยกขึ้นไปหนึ่งสองสามนี่นิกเสิร์ฟมาครับถือว่าง่ายครับลูกนี้ครับเจ้าบอลหนึ่งสองสาม เสิร์ฟตัดยอดหน้าขวาหนึ่ง สองยังไงครับโอ้โหนิกเสิร์ฟมาหน้าขวาหนึ่งบอลสองเจ้าบอลเข้าไปหน้าเน็ตกระทืบโอ้โหเสิร์ฟไปหน้าซ้ายยังอยู่หนึ่งสองเจ้านิก เอาตีเกี่ยวเจ้าบอลนะครับเป็นแต้มหรือเปล่าเจ้าบอลขึ้นเตะนี่ที่เจ็ดต่อหกเอาบอลน้อยหนึ่งสองบอลน้อย เนี่ยครับเจ็ดต่อเจ็ดครับเจ้านิกเสิร์ฟหน้าขวายังอยู่หนึ่งสองเจ้าบอล นี่นะครับ เจ็ดต่อเจ็ดเอาเจ้าบอลยังอยู่หนึ่งสองเจ้าบอลนี่อีกเสิร์ฟมาหน้าซ้ายครับเจ้าบอลหนึ่งสองครับนี่ครับสามนิกเสิร์ฟหน้าขวาหนึ่ง บอลสองเข้าไปหน้าเน็ตกระทืบโอ้ เสิร์ฟไปหน้าซ้ายง่ายครับหนึ่งสองขึ้นหน้าเน็ตเตะหายที่หกต่อเจ็ดครับเสิร์ฟหน้าขวาหนึ่ง สอง บอลเตะสามนี่อยู่ที่แปดต่อแปดครับนี่บางมดเสิร์ฟหน้าขวาเจ้าบอลหนึ่งสองขึ้นไปเตะเต็มรอบแปดต่อแปดครับเจ้านิกเสิร์ฟหน้าขวาหนึ่งมีอาการนิดนึงครับยกขึ้นไปหน้าเน็ตเจ้าบอล เตะยอดครับโอ้เสิร์ฟมาครับถือว่าง่ายครับลูกนี้บอลเปิดหนึ่งสองเข้ามาหน้าเน็ตเตะหายนะครับเจ้านิกเสิร์ฟตัดยอดหน้าขวาหนึ่ง สองเจ้าบอลกระทืบโอ้โหเสิร์ฟมาครับหน้าซ้ายยังอยู่หนึ่งสองขึ้นไปหน้าเน็ตเตะหายครับ เจ้านิกเสิร์ฟหน้าขวาหนึ่งเจ้าบอลสองขึ้นไปหน้าเน็ ตเตะหายครับเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟหน้าซ้ายยังอยู่ครับบอลน้อยหนึ่งสองยังขึ้นมาหน้าเน็ตโอ้โหเจ้านี้มุมเสิร์ฟมาครับซ้ายหนึ่งบอลสองขึ้นไปหน้าเน็ตครับสามครับนี่นะครับที่สนามเสรีไทยนะครับบอลน้อยหนึ่งสองขึ้นไปหน้าเน็ตโอ้โหเสิร์ฟมาตัดหย่อนหน้าขวาครับ บอลหนึ่งสอง ขึ้นไปโอ้โหเตะครับนิกมุมเสิร์ฟมาหน้าขวาเจ้าบอลหนึ่งสองขึ้นไปหน้าเน็ตครับ โอ้โหกระโดดไปไหนครับเจ้านิกเสิร์ฟมาครับหน้าซ้ายยังอยู่ครับต่อนิดนึงครับยกขึ้นไปหน้าเน็ตครับเตะครับโอ้ไหนครับหน้าซ้ายครับมาอีกแล้วหน้าซ้ายหนึ่งสองขึ้นมา โอ้โห นี่เสิร์ฟมาครับ ยังอยู่ครับเจ้าบอลหนึ่งสองขึ้นไปหน้าเน็ตครับต้องเตะเนี่ยมุมเสิร์ฟมาหน้าขวาเจ้าบอลหนึ่งมีอาการนิดนึงครับยกขึ้นไปพลิกตัวเตะครับโอ้ น้อยเสิร์ฟ หน้าขวา เจ้านิกยังอยู่ครับยกขึ้นมาครับ กระทืบไม่ข้ามครับโอ้